สวัสดีครับนี่ต้อนรับเข้าสู่ช่อง IT Gamer นะครับอยู่กับผมในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับเราจะมาเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่าซิฟิร่ากันนะครับในตำแหน่งเมดนะครับไปดูกันว่าตอนนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับไปดูกันเลยยินดีต้อนรับสู่ ROV โอเคครับก็เข้ามาในตัวเกมแล้วนะครับ โอ้ยดูดาบตัวมาดิด,ดูดาบตัวมาจนเราแบบกุมขมับเลยอะมีแต่ตัวบางๆทุกคนเรบาปาเป็นซิลด้วยเ,เลือกเซฟีรามาในตานี้นะครับเพราะว่าฝั่งนุ่นมีตัวซาตานะ้าเราที่เป็นอมตะและ้วก็ซิลนะครับร ับบ้านก่อนนะครับ มเมืม่อกี้ใครพูดเมื่อกี้โดนจับอ่ะนึกว่าเขาจับไปแล้วอ่ะ 高高空中飞。 bye มองเลยว่าต้องรออารามแบบจับก่อนอ่ะ ไมป้อมหนูมันแตกแล้ววะ อโปคาลิปนะครับน,รนี่แหละเอามาเพื่อกันซาต้ากับซิลเลยนะคงตตแตกจนได้ มานาหมดเร็วจังขอไม่ได้หรือไงไม่มีมานาเนี่ย Oh. creep. Magic must serve the right cause. <coughs> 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 ไป โอ้ยเหวันเวนจิหายมันสู้ไม่ได้เลือดมันกระดูเลือดมันสู้ไม่ได้ โดนตับนะว้าวแล้ะ อ่ะกูตายอีกแล้วได้อยู่แหละตายหนึ่งสองสิบห้านี่เราออกของเหมือนกันเลยนะปกอะอนึกว่า ถัดไปสองเล่มไปเนี่ยชน,นะแล้วนะชน,นะแล้วเนี่ยโฟุกคาตอนชนะแล้วนะครับโหนานอยูน่ะนะ เราได้ที่สองนะครับ <Link. S 1> สกอร์ในตานี้นะครับเราได้ทั้งหมด9.6นะครับค่า4ตาย3แล้วก็ไอซี่สิบสามนะครับโดยเราเนี่ยได้รับสัญลักษณ์ตีปั๊มมากที่สุดในเกมมาด้วยนะครับโดยเราเนี่ยทำดาเมจไปทั้งหมด18%นะครับรับดาเมจมา21.2%นะครับแล้วก็ทีมไฟทั้งหมด 73.9%นะครับต่อไปเเราไปดูไอเทมในตัวเกมกันนะครับไอเทมในตัวเกมเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับโดยเราเนี่ยกำลังจะออกมาเป็นตัวของ40 r e v e n วนะครับและชิ้นต่อไปเนี่ยเราจะอมาเป็นตัวของ Arctic o ออก็ได้นะครับแล้วก็ชิ้นสุดท้ายเนี่ยเราจะอมาเป็นตัวของสมุดเล่มเขียวนะครับเพื่อเพิ่มความแรงให้กับสกิลของเรานะครับโดยในตานี้นะครับไอเทมชิ้นสำคัญนะครับนั่นก็คือตัวของ จากเลือดนะครับเพราะฝั่งนูนะ้นมีตัวของอารัมนะครับแล้วก็ตัวของวอลคับนะครับที่มีสกิล,ลรีเลียนะครับโดยไอเทมที่เวลาเราเล่นเซฟิรานะครับแล้วเราต้องออกนะครับนั่นก็คือตัวของอโปคาลิปนะครับจะได้คอมโบกับแพสซีฟของเราเนาะแล้วก็ตัวของฟอตตี้รีเวนนะครับเพราะเซฟิราเนี่ยมันเป็นเมสซับเนาะดังนั้นเนี่ยสองการออกฟอตตี้รีเวนเนี่ยมันจะช่วยสโลฝั่งตรงข้ามนะแล้วเราก็ช่วยทีมไฟของเราได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับและ เราเนี่ยมีสตันที่เป็นวงนกถึงมันจะใช้ยากหน่อยเนี่ยแต่มันก็ช่วยสตันทีีไม่ดีเนาะถ้าเราเข้าใจแล้วเราก็รู้มุมมันนะครับของชิ้นอื่นเนี่ยก็แล้วแต่สถานการณ์ในแต่ละเกมเนาะความยากง่ายความตึงหรืออไอเทมที่ทุกคนชอบได้เลยนะครับของที่เราออกเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะโอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับตาน,นี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสนุกกันไหมเอย ถ้าชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับรวมไปถึงกดติดตามกดซับสไครต์กดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง IT Gamer ด้วยนะครับทั้งทาง u t u b e แล้วก็ทาง Facebook เลยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ใหม่จากช่องเรานะครับถ้าอยากให้เราเล่นตัวไหนให้ดูหรืออยากให้เรารีวิวสกินของตัวไหนหรืออยากพูดคุยกับเราเนะี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เช่นกันนะครับไว้ผมเนะี่ยจะกลับมาตอบคอมเมนต์ของทุกคนในช่องเลยนะครับแล้วก็จะทำคลิปสนุกๆให้ทุกคนดูอย่างเช่นเคยเลยครับ ไว้เจอกันใหม่ต่อหน้านะครับบ๊ายบาย